สวัสดีค่ะ ไรเดอร์ลูกดกแม่เจ็ดแสบนะคะ วันนี้เราจะมา เคลือบบัตร เคลือบบัตรแบบประหยัด ทำเองนะคะ โดยที่ไม่มีเครื่อง เอ่อเคลือบบัตร แต่เราจะใช้ เขาเรียกอะไรอ่ะ เราจะปรับเปลี่ยนวิธีการทำ โดยที่เป็นอุปกรณ์ภายในบ้านค่ะ เดี๋ยวจะแนะนำอุปกรณ์เลยนะคะ ก็ อ่า เดี๋ยวขอกลับกล้องแป๊บนึง นี่นะคะ ก็จะมีอันนี้เราสั่งมาจาก Shopee นะ แอปส้ม แต่รู้สึกว่าเราจะสั่งขนาดเล็กไปหน่อย อันนี้ขนาด โอ้ยมือ ขอโทษทีมือเหี่ยว <laughs> มือเหี่ยว เอ่อหกสิบคูณเก้าสิบเซนนะ รู้สึกว่ามันเล็กไปนิดนึง เราก็เลย อันนี้คือ อ่า ที่เราจะทำการเคลือบนะ ก็คือ คิว อาร์ code ที่เราจะ เอาไปวิ่งแก๊ปนั่นแหละ เราก็ตัดให้ขนาดมันพอดีกัน ก็อันนี้เราทำเป็นหน้าหลัง เอา ทำเป็นหน้าหลังนะคะ อ่า อันนี้ก็คือแผ่นเคลือบจะขนาดนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยนะคะ อันนี้เราเสียบ โอ้ ขอโทษที เอ่อ พอดีไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> อ่า ก็เตรียมตอนนี้เราเสียบปลั๊กไว้แล้วนะคะ ก็คือเตารีด แล้วก็จะมีผ้า ผ้าบาง ไม่ต้องหนา ไฟก็ปรับให้มันได้พอประมาณนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะ เอาเลยนะคะ กล้องมันอาจจะดูกลับหน่อยนะคะ เพราะว่า เราถ่ายไอ้นี่ ก็จากอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะ เราก็ทำการประกบกัน อันนี้เราตัดมาก็ อาจจะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ นะ เราก็จะทำไว้หลายๆใบเลย เป็นคนขี้ลืมค่ะ อันนี้ก็ทำไว้สองทีแรกทำไว้สองใบละมันหาย นี่นะ เราประกบกันเสร็จ แล้วก็ใส่ตรงที่ ไอ้ตัวเคลือบ ด้านไหนก็ได้นะคะ นะคะ ให้มันอยู่ตรงกลาง อ่า โอเค เราก็เตรียมของ ก็คือเอาไอ้กระดาษที่เรา ตัดมานะ มันอาจจะไม่เท่ากัน <laughs> ก็เอาใส่เปิดเลย แล้วก็ กะให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ ให้มันอยู่ตรงกลาง อืม นี่นะคะ เอาด้านหัวที่มันที่เขาเย็บติดกันอะ เอาเอาไว้ อันนี้เราจะรีด อันดับแรกเราจะรีดก่อน ตอนนี้เตารีดเราตอนตอนนี้เราเตารีดเราได้ละ ได้ที่ละ เตารีดเราเริ่มได้ที่ละ จากนั้นเราก็เอาผ้า ขึ้นมา ผ้าไม่ต้องหนามากนะคะ ผ้าไม่ต้องหนามากนะ เอาผ้าขึ้นมา เอาวางค่ะ วางทับ นี่นะคะ วางทับเสร็จก็เอาเตารีดรีดเลยค่ะ ไล่จากไอ้ตรงหัวมันไปนะ ค่อยๆรีดไป ก็ เดี๋ยวดูหน่อยได้ไหม ได้หรือเปล่าเตารีดก็ โครงเครงนิดหน่อย นะคะ รีดไป รีดไปนะคะ อืม ลองดูสิว่าได้ไหม ยังไม่ได้ที่นะคะ เอ่ออันนี้แสดงว่าไฟมันไม่ค่อยร้อน เตารีดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ก็ปรับให้มันร้อนอีกหน่อย วางทับใหม่อุ้ย โอ้ย ไอเสียงเสียงมันโดน เดินโดน เออเอา เจ็บแสบโดน ขาตั้งกล้องอ่ะ มันยังไม่ได้เนาะ ยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราเอาอีกรอบหนึ่ง รีดไป รีดไป รีดไปนะคะ อืม ก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ มันไม่ติดหรือไง มันติดอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ อืม ติดอยู่นะทุกคน นี่ เอาอีกรอบนึงเนาะ <laughs> เพื่อความมั่นใจ เพื่อความชัวร์ รีดเข้าไป รีดเข้าไป อืม อ่ะ ได้ป ละหนึ่งอัน ไม่รู้ว่ามันเป็นฟองอะไรนะทุกคน แต่นี่มันติดแล้วนะ นี่แฟม มันมันจะมืดๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ฝนมันจะตก อันนี้เราก็เปิดไฟช่วยเต็มที่แล้วนะ ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดกันไหม ได้ไปแล้วหนึ่งอัน อ่ะ ขอลองอันที่สองต่อ อันนี้มันแพ็คละหนึ่งร้อยใบ อันนี้ซื้อมาประมาณสามสิบเก้าบาทนะ ที่จริงมันใหญ่กว่านี้นิดนึงก็สี่สิบกว่าบาทเอง แต่เรา เราเลือก ขนาดนี้เรานึกว่ามันจะใหญ่แล้วไง จริงมันเล็กนิดเดียวอ่ะ อันที่สองนะคะ ก็วางให้มันได้ระดับ วางให้มันได้อยู่กึ่งกลาง ก็ประมาณนี้เนาะ วาง เออเออกลับหัว อ่า เสร็จแล้วก็เอาผ้าวางทับ เพื่อไม่ให้โดนความร้อนโดยตรง ก็รีดไป รีดไป อ้าวแชม นี่ ไม่ให้ไอสิงโตกินข้าวไปอีกแล้ว ข้างนอกเดือดร้อนกัน นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือมันติดแล้วนะ อืม อันที่สองละ กลับด้านหน่อยดีกว่า อ่า อืม อ่า ลองเอาไปใช้ดูนะคะ วิธีนี้ง่ายๆ คุ้มค่าด้วย อันนี้เราก็ปริ้นเอง กระดาษเราก็มี อ่ะ อันนี้มันจะไม่เท่ากัน เดี๋ยวต้องหาโทนนะ ก็สรุปแล้วก็ไม่เท่ากันสักอัน ไม่ค่อยเท่ากัน เฮ้ย อ่ะ ครบหน้าหลัง ประมาณหนึ่งใบ ใส่เข้าไป ให้มันอยู่ตรงกลาง เห็นไหมคะ เอาด้านหัวนะคะ ด้านหัวที่เขา มันติดกันนะคะ แล้วก็ผ้าทับ นี่ อืม แล้วเราจับ รีด นี่ได้แล้ว ได้แล้วนะทุกคน เห็นไหม ประหยัด ไม่ต้องเสียเลย เนี่ยไปทำทำที่ร้านนี่ใบละสิบบาท ถึงแม้ว่ามันจะแค่ใบละสิบบาทนะ แต่ เราทำหายบ่อยไงทุกคน เราทำหายบ่อยเราก็จะเสียไป สิบใบเราก็เสียไปร้อยละ แล้วเดือนนึงถ้าเกิดมันหายล่ะ เราก็จะเสียไปทุกเดือนทุกเดือน อันนี้เราก็ทำเองโดยประหยัดไม่ต้องเสียเนาะ ใช่ไหม แต่ว่ามีแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน